สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหล้ากับแม่น้อยกะได้มีโอกาสพากันไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนากันนะคะ ไฮ่ที่ของแม่น้อยที่ลาวเตรียมไว้ว่าสิปลูกมันนะคะ ไปเบิ่งว่ามีฝนตกหรือบ่ตกจั่งใด มันพร้อมที่ปลูกหรือยังนะคะ เบิ่งสภาพทางไปนาเด้อค่ะเด้อ ไปไฮ่ไปนาค่ะ
ต้นไม้โบราณกระบองเพชร
อ้อยแปลงนี้งาม
เบิ่ง ของไผนี่
มันสวยงามขนาดใด
อ้อยผู้ใดเนาะนี่
อ้อยผู้ใหญ่เจิด อันนี้อ้อยที่ว่าโรงงานเขาบ่เอาไฟเผา
โอ
บ่เอาไฟเผา
้
คือโรงงานเขาเอารถมาเกี่ยว แล้วก็บ่ต้องเผา
เอารถมาเกี่ยวเลย บ่ต้องเผา
เออ มันก็ดีคือกัน
เออ มีข้อดีนั่นแหละเนาะ
เออ มันก็ดีเนี่ย บ่ต้องเผาก็ดีเนี่ย
อา
เนี่ย นี่เพิ่นก็บ่เผาเนี่ย
อ๋อ
บ่จำเป็นว่าต้องเผา ถ้ามีรถเกี่ยวน่ะนะ
เออ บ่จำเป็นต้องเผา เพราะว่ามันก็สิได้ อันนี้เป็นปุ๋ยพอดีนั่นแหละเนาะใบอ้อยเนาะ
เออ อย่างนี้อย่างดีเลยเนี่ยคือเอารถเกี่ยวแต่ว่าบ่เผาเนี่ย
อื มงามอย่างดี อ้อยมันเหมาบ่มีการเผาพี่น้อง
ตากใบมันก็บ่เผา
อืม ใบก็บ่เผางามคักพี่น้องเอ้ย
มันก็ดีคือกัน
แปลง
คือก็บ่จำเป็นต้องเผา
อืม
เนี่ย
เออ
ปีนี้ปีกายผ่านมาเนี่ยมันแล้งบ่มีน้ำใส่บ่อปั๊บ
อ๋อ แต่ละคนก็ขุดบ่อแล้วก็ดักไว้จ้ะ
อืม
อืม เอาหันลมพี่น้อง โอ้ เกี่ยวมาพี่สิ โอ้ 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 มายากคือกันเด้อนี่ ฮึบ โอ้ อันนี้ที่ของใครจ้ะ
ฮะ
ที่ของใคร
อันนี้ของพ่อใหญ่เหลิม
หันลมก็มาบ่ถึงเนาะ โอ้ย หลุม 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 โอ้ย ว้าว ยังบ่ทันถึงพี่น้อง ไกลเติบเด้อนี่
ไม่ได้บ่วะ
ไปได้บ่ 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 ว้าย เฮ้ย ระวังรถติด โอ้ มันเพิ่น ทุกปีนี้ปลูกข้าวโพดเนาะ ปีนี้เปลี่ยนเป็นมัน หม่องนี้คือเป็นที่สูงคัก
อันนี้ ให้เฮานี่ล่ะสูงสุดเลย
จ้ะ ไฮ่แม่น้อยสูงสุดเลย
ยันน้ำไหล
ที่บ่อตะยันอยู่ติดกันเลยเนาะ โอ้ย ไว้ปลูกชะอมแม่ตะยัน โอ้ มีบักโขอยู่นี่นึงพี่น้อง คุณเบิ่งบ่อปลาเราลึกคัก ถ้าน้ำมานี่ก็เต็มบ่อเนี่ยเนาะ แล้วขนมันมาไว้แล้วแต่บ่ทันได้ปลูกนี่ ตรงนี้สูงสุดเลยพี่น้อง มันก็มาถึงจากต้นเนาะ โอ้ มองเห็นวัดบ้านนู้นเลยนะ โอ้ ตรงนี้ก็ลึกคัก บ่อผู้ใดเนาะนี่ ลึกคัก ต้นมะม่วง มะม่วง ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้ว ถึงแล้ว จักไฮ่เรามองเนี่ย
15 ไฮ่
15 ไฮ่พี่น้อง ไปแล้วเนี่ยจ้ะ ที่ไถไว้นี่เนาะ
ไถไว้แล้ว
ตรงที่ไถไว้ 15 ไฮ่ โอ้ย สูงสุดเลยพี่น้อง มองนี่มองสูงสุดเด้อ นอกนั้นต่ำไปหมดเลยค่ะ นี่บักม่วง อันนี้บ่อผู้ใดนี่
บ่อนายสายฝน
อ๋อ ของผู้ช่วยติดกัน เออ มีบักม่วงอยู่เด้อพี่น้อง พอได้อยู่เป็นฮ่มอยู่ ปลูกได้ปะเนาะเนี่ย ปลูกได้พอดีแล้วเนาะ อันนี้พอดีอยู่ ไปแล้วพี่น้อง แม่น้อย ไปสำรวจที่ละ พื้นที่นี่เป็นพื้นที่เหมือนเป็นที่สูงนะคะเนี่ย 15 ไร่ของเรา เคยได้ยินแต่ชื่อนะ เคยได้ยินแต่ชื่อแต่สมัยเป็นเด็กน้อย เอาจนว่าเฒ่าแล้วละเพิ่งได้มาเบิ่งไฮ่ตรงนี้ พู้นกังหันลมพี่น้อง มีกระท่อมอยู่หม่องนี้ก็จินั่งมองกังหันลมไป อ๋อ ไกลคือกันเด้อค่ะ กว่าจะมาได้ ป๊าด ที่ราบสูง ที่ราบสูงโคราช แม่นบ่นะ ที่เป็นหม่องนี้เนาะ คิดว่านะคะ สูงไปหมดทุกหม่องเลย เดี๋ยวก็สูง มีหม่องสูงหม่องต่ำธรรมดาพี่น้อง ชายแดนอยู่หม่องใดล่ะ ต้นไม้ตายพุ้น เออ นี่เด้อ ทางนี้เด้อ
นี่ก็ต้นไม้เขียวๆ นี่ละ
อันนี้ก็ต้นไม้เขียวๆ นี่แหละ เลาะตรงนี้ ตรงชายแดนตรงต้นไม้เขียวๆ นั่นพี่น้อง โอ้ จุดสูงสุดอะลินี่ ขอบมองเนี่ย 15 ไร่ ฮะ
ราคาก็จะมีเป็นจังไดครับ แต่ว่าก็ต้องปลูก
เพราะว่ามันเปลี่ยนบ่ทันแล้วแม่นบ่
ฮะ
มันเปลี่ยนบ่ทันแล้วแม่นบ่
เอ้า
หรือว่าเปลี่ยนคิดว่าจะปลูกมัน
คือมันสิถูกสิแพงก็ต้องปลูก บ่รู้ล่วงหน้าว่ามันสิถูกสิแพง
เออ ฝากนายกเลยเด้อ <laughs> มันสำปะหลังให้ราคาแพงๆ เนี่ย สงสารชาวไร่ชาวนา พืชผลเกษตรทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ทั้งอ้อย ทั้งมัน ทั้งข้าวโพด ฝากเบิ่งพี่น้องแน่ สงสารพี่น้องแน่เนี่ย กลับแล้วพี่น้อง ได้มาเบิ่งแล้ว ฝนก็ดีอยู่เนาะ พอได้ปลูกอยู่ ฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งตกพี่น้อง พร้อมปลูกมื้ออื่นว่าซั่น นี่ มันนี่ที่มากองไว้ซื่อเด้อค่ะเด้อ เราจะมีรถมาแข่งแล้วก็มีคนงานมาตัด อันนี้ก็เป็นไฮ่พี่น้องกันค่ะเนี่ย พี่น้องกัน อ้าว แล้วปลูกชะอม โอ้ จะไม่ได้ตัดชะอมเลยก็บอก
คือว่าเฮ็ดพืชเชิงเดียวบ่ได้แล้ว
ที่ว่าเราปลูกหอม แล้วปลูกหม่องใด ปลูกตรงเนี้ย โอ้ ตรงนั้นเราเคยปลูกหอมพี่น้อง
นี่
นะนี่เองปลูกหอม อันนี้ก็ฮอยเพิ่งขุดใหม่ๆ นะเนี่ย มันมีสองบ่อบ่
มีบ่ออีกเจ้าหนึ่ง
ปลูกหอมตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหอม อันนี้มัน อันนี้นะที่เอาไว้เป็นจั่งใดเนี่ย เป็นพันธุ์จั่งใด เก็บไว้เป็นต้นพันธุ์พี่น้อง พุ่นน่ะ สามสี่แถว เบิ่งทาง โอ้ โอ้ กลับแล้วพี่น้อง เดินทางกลับแล้ว บ่เบิ่งแล้ว โอ้ กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง แม่น้อยก็บ่อยู่บ่เซาแล้วค่ะ ไปเบิ่งพันธุ์มันของเจ้าของที่วางไว้ข้างๆ บ้านนี่นะคะ บัดนี้ก็สิต้องขนมันไปไว้ในไฮ่ล่ะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นสิพาไอ้ลูกน้องมาปลูกให้นะคะ มันนี่มันอยู่บ้านแต่ต้องขนไปค่ะ เพื่อว่าอำนวยความสะดวกให้คนที่มาซอยปลูกนะคะ ตอนนี้ก็เบิ่งแม่น้อยขนมันไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ